สวัสดีครับ สวัสดี FC SOMYONG CARCENTER ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมเซลตุ้ยนะครับจะมาส่งมอบรถนาวาร่าคันนี้นะครับผมไปที่จังหวัดสุรินทร์นะครับนี่คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าผมวิ่งลงไปทำเอกสารเองถึงที่จังหวัดสุรินทร์เลยนะครับผมแต่ว่าวันนี้นะครับการบริการของเรานะครับหนึ่งเลยนะครับผมเราจัดส่งให้ฟรีนะครับผมนี่ส่งไปที่สุรินทร์นะครับผมคันนี้นะครับผมส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับนี่มีรถสไลด์นะครับจัดให้เลยนะครับนี่ฟรีเลยครับไม่มีค่าบริการใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมฟรีทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีดาวน์นะครับฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบ แถมให้ครบๆแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ทำเอกสารแค่วันเดียวนะครับใช้ใบรับรองเงินเดือนใบเดียวเท่านั้นนะครับในการออกรถนะครับผมนี่ง่ายๆออกง่ายๆสไตล์ SOMYONG CARCENTER นะครับผมใครอยากได้รถแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าเข้ามาหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจัดให้นะครับรับประกันให้เลยนะครับว่า มีรถใช้แน่นอนนะครับผมรถของเรานะครับมีไม่ต่ำกว่า 400 คันนะครับตอนนี้สต็อกรถเยอะมากนะครับมีทุกรุ่นทุกแบบทุกยี่ห้อนะครับอยากได้แบบไหนนะครับผมก็ติดต่อกันเข้ามานะครับหรือว่าโทรเข้ามาหาผมที่เบอร์ 083-256-3615 นะครับผมนี่เบอร์เซลตุ้ยเองนะครับมาเดี๋ยวเราพาดูบรรยากาศนะครับผม รถที่จะส่งมอบกันนะครับเราเก็บรายละเอียดอะไรกันบ้างให้นะครับลูกค้าหนึ่งเลยนะครับนี่ ล้อแม็กอย่างเงี้ยครับผมเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับนี่อันนี้ก็คือรถสภาพพร้อมปล่อยแล้วนะครับนี่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับสีนะครับผม สีตัวถังอะไรพวกนี้ครับเราเคลียร์ให้ใหม่หมดนะครับไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ภาษี67นะครับเราต่อให้แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ก็ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับเราเก็บรายละเอียดให้ทุกอย่างนะครับนี่ล้างเคลือบสีเคลือบเงาเคลือบแก้วให้แล้วเรียบร้อยนะครับมาเดี๋ยวเราพาดูห้องเครื่องนะครับคันนี้ เก็บงานอะไรบ้างนะครับลูกค้าเดี๋ยวเราให้ดูเลยนะครับว่าเราเก็บงานให้เนี้ยบขนาดไหนนะครับผม นี่เปิดขึ้นมานะครับผมนี่แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับนี่น้ำมันเครื่องของเหลวทุกอย่างนะครับคือเราเก็บรายละเอียดให้ใหม่หมดแล้วนะครับลูกค้า เอาไปก็คือแบบไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับลูกค้าก็เติมน้ำมันขี่ใช้งานได้เลยนะครับคันนี้ ผมบอกเลยว่าสวยจริงนะครับรถคันนี้นะครับสวยจริงเลยนะครับนี่ รายละเอียดทุกอย่างเราเก็บงานให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมก็เอาไปพร้อมใช้งานนะครับใครอยากได้รถแบบนี้นะครับอยู่ที่ไหนก็ออกรถได้นะครับไม่จำเป็นต้องมาที่โชว์รูมของเรานะครับก็ดูผ่านมือถือนะครับลูกค้าดูผ่านมือถือชอบคันไหนคลิกคันนั้นนะครับในเพจของเราหรือว่า YouTube ของเราก็มีนะครับผมนี่ชอบช่องทางไหนก็ลองค้นหากันดูนะครับ SOMYONG CARCENTER สาขาโนนหงทองนะครับลูกค้า สุดท้ายนี้นะครับก็เดี๋ยวเราดูบรรยากาศการเอารถขึ้นรถสไลด์นะครับแล้วก็การเดินทางของรถสไลด์ของเรานะครับ ก็ลูกค้านัดประมาณบ่าย 3ตอนนี้ก็ตอนเที่ยงครับก็ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงครับในการเดินทางเดี๋ยวเราเจอกันที่ปลายทางสุรินทร์นะครับสวัสดีครับ